สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนังโคตรโหมวันนี้ผมจะมาสปอยภาพยนตร์เรื่อง Cold Skin หรือชื่อไทยก็คือพลายนรก ป้อมทมิฬที่ก็จัดว่าเป็นหนังค่อนข้างเก่าแล้วฉายไปเมื่อปี 2017 เก่าเอาเปล่าวะ 10 ปีหรือยังเนี่ยเอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังสปอยกันได้เลยครับซึ่งกว่าจะไปถึงตอนนั้นขอฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้คนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะครับ และเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เริ่มขึ้นในปี 1914 ณ ที่สุดขอบทะเลแอนตาร์กติกาเหนือ เรือจากไอน้ำขนาดมหึมาลำหนึ่งได้แล่นผ่านความเหน็บหนาวและสายตาของชายหนุ่มที่จับจ้องไปยังเกาะที่ห่างไกลด้วยความวิตกกังวลเพราะงานของเขาจะต้องมาเปลี่ยนกะกับนักอุตุวิทยาคนเก่าที่หายสาบสูญไปนานมากแล้วและเมื่อพวกเขามาถึงบนเกาะก็พบว่าที่นี่มีแต่ความเงียบและเสียงคลื่นทะเลที่พุ่งมากระทบกับชายฝั่งสร้างความวังเวงและความเหงาเข้าคันจับจิตหัวใจเลยทีเดียวกัปตันเรือที่มีชื่อว่าเอ็กเซลได้พาชายหนุ่มเข้าไปสำรวจรอบๆสิ่งปลูกสร้างที่ไม่น่าจะบอกว่าเป็นหมู่บ้านได้เต็มปากเพราะนอกจากมันจะตั้งอยู่อย่างมะลอมมาล่อแล้วเกือบทุกๆหลังแม่งยังร้างผู้คนอีกด้วยสรุปแล้วที่นี่มันเมืองผีหรือยังไงเนี่ยกัปตันจึงพาเขาไปสอบถามกับนักอุตุคนเก่าที่ทำงานอยู่ที่ lighthouse ที่มีสภาพแปลกประหลาดเพราะมันเต็มไปด้วยสิ่งป้องกันมากมายและเมื่อเข้าไปด้านในพวกเขาก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่ากรูเนอร์ที่ได้แนะนำตัวเองว่าเขานั้นเป็นผู้ดูแล lighthouse ส่วนเจ้านักอุตุที่มาทำงานที่นี่ได้ตายจากไปด้วยโรคร้ายนานมากแล้วพอรู้อย่างนั้นก็ไม่มีคำพูดใดๆนอกจากว่าโชคร้ายเมื่อกัปตันเอ็กเซลจากไปก็ทิ้งให้ไอ้หนุ่มหน้าใหม่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศและปัญหานานาชนิดของแอนตาร์กติกาที่ไม่สามารถคาดเดาได้ตลอดระยะเวลา 12 เดือนเพื่อรอนักอุตุคนใหม่มาแทนที่เขาและชื่อของชายคนนี้คือเฟรนแหมชื่อเป็นมิตรมากไม่น่าจะเป็นชายขี้เหงาได้นะเนี่ยตกดึกในคืนนั้นเฟรนได้เข้ามานั่งแทนที่ห้องทำงานของคนเก่าและเจอเข้ากับไดอารี่ของเขาที่มีชื่อว่าอาดอร์ที่ได้จดบันทึกเรื่องราวต่างๆของพวกสรรพชีวิตที่ได้อาศัยอยู่รอบๆโดยหนึ่งในหน้ากระดาษนั้นมีรูปของสิ่งมีชีวิตประหลาดปรากฏอยู่ด้วยเมื่อเช้าวันใหม่มาถึงเฟรนได้ออกไปทำหน้าที่ของตัวเองด้วยการสำรวจรอบๆเขาได้พบกับสัญลักษณ์ประหลาดที่มีเปลือกหอยวางเรียงรายเป็นวงกลมแถมจากการสังเกตการณ์เขาก็เห็นว่ากรูเนอร์นั้นมีพฤติกรรมแปลกๆด้วยสงสัยอยู่คนเดียวมานานเลยคิดว่าเดินถอดผ้านี่เป็นเรื่องปกติแต่ทว่าในคืนวันเดียวกันนี้เองเฟรนต้องพบกับเรื่องประหลาดเมื่อได้เจอกับสิ่งลึกลับที่มาขูดขีดและข่วนประตูของเขาในตอนกลางคืนเฟรนจึงถามมันไปว่าใครอ่ะแม่วัดหรือเปล่าแต่มันก็ไม่ตอบกลับมาว่าแม่วัดไม่อย่างนั้นนะฮะแต่ตัวประหลาดนั้นได้พยายามยื่นมือเข้ามาเพื่อล้วงขาเขาแต่เฟรนก็กระตืบมือของมันและวิ่งเข้าไปแอบอยู่ใต้ถุนบ้านและเมื่อมันย่างก้าวเข้ามาดวงตาของมันก็โผล่มาตุ้งแช่ใส่ทำให้เฟรนตกใจมากเฟรนจึงใช้มีดเล็กๆแทงไปที่ลูกตาของมันด้วยความขนพองสยองขวัญนี้เฟรนเลยขังตัวเองไว้ที่ใต้ถุนนี้ตลอดคืนพอรุ่งเช้าเขาก็ไปตะโกนด่าไอ้กูเนอร์ว่าไอ้ตัวห่าเมื่อคืนนี้มันคือตัวอะไรวะทำไมมึงไม่บอกอะไรกูเลยไอ้แก แต่กูเนอร์ก็ไม่สนใจพร้อมกับไล่ให้เฟนไปไกลๆด้วยแม่งมนุษยสัมพันธ์ก็ไม่มีมึงเป็นคนหรือเป็นผีกันแน่เฟนได้มาเตรียมกำลังป้องกันบ้านของเขาด้วยตัวเองและจากการรื้อถอนข้าวของในบ้านมันก็ทำให้เขาพบปืนไรเฟิลกระบอกหนึ่งพี่แกก็เลยใช้ปืนกระบอกนี้นี่แหละเพื่อเตรียมต้อนรับไอ้ตัวเมื่อคืนแต่คราวนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วละครับเพราะพวกอสูรกายที่โผล่มาจากท้องทะเลมันดันพาพวกมาด้วยพี่เฟนของเราเนี่ยก็ยิงป้องกันตัวเองไม่ทันเพราะเหล่าบรรดาฝูงอสูรกายกำลังจะฉีกบ้านของเขาให้พังทั้งหลังไม่มีทางเลือกใดๆนอกจากที่เขาจะใช้ไฟเผาไล่พวกมันไปซะเลยซึ่งความร้อนมันก็ทำให้บ้านของเขาพังไปด้วยเฟนก็เลยใช้ผ้าห่มคลุมตัวเองและวิ่งออกไปข้างนอกท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรงจนมันถึงรุ่งเช้าเฟนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อแต่เอ๊ะเขาสังเกตเห็นไอ้เจ้ากูเนอร์กำลังเดินไปที่ไหนสักแห่งเฟนจึงตัดสินใจที่จะตามไปอย่างเงียบๆแต่แล้วเขาก็ถูกเจ้าสัตว์ประหลาดพุ่งเข้ามาจู่โจมแต่พ่อเฟนของเราก็ป้องกันตัวเองได้พร้อมๆกับจะสังหารไอ้เจ้ามนุษย์ปลาประหลาดทว่ากูเนอร์ก็มาขอชีวิตมันไว้และบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือเพื่อนอย่าทำร้ายมันเลยมันสู้นายไม่ได้หรอกเฟนเห็นอย่างนั้นก็รู้สึกประหลาดเป็นอย่างมากแต่ก็ได้ทีละกูจะปล่อยมันก็ได้นะถ้ามึงให้กูไปอยู่ด้วยไอ้เจ้ากุนเนอร์นะครับก็ยอมตกลงอย่างง่ายๆทั้งสองคนก็เลยกลับไปยังบ้านของเฟรนที่ถูกเผาทั้งหลังเพื่อนำของที่จำเป็นไปไว้ที่ภัตตาคารไลท์เฮาส์ซึ่งระหว่างทางเนี่ยไอ้เจ้ากูเนอร์ก็กำชับว่าเราต้องรีบแล้วเพราะพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินและพวกมนุษย์ปลามันจะมาล่าเราพอพระเอกของเราได้ยินอย่างนั้นก็รู้ทันทีว่าสรุปไอ้นักอุตุคนเก่าเนี่ยไม่ได้ตายเพราะโรคใช่ไหมกูว่าโดนพวกห่านี่แดกชัวร์ซึ่งหลังจากที่เฟนได้ขนของไปไว้ที่ภัตตาคารสำเร็จเขาก็เผลอหลับไปเพราะความเหนื่อยล้าและมารู้สึกตัวขึ้นมาพอไอ้เจ้ามนุษย์ปลาเนี่ยมันได้มาเลียแผลไฟไหม้ที่มือของเขาอย่างเงียบๆเฮ้ยสยองมากแต่ท่าทีของมันกลับไม่แสดงอาการก้าวร้าวจนกูเนอร์ได้เข้ามาอธิบายว่าพวกประจวดเนี่ยมันมีนิสัยเหมือนกับสัตว์เลี้ยงที่จะซื่อสัตย์ต่อเจ้านายของมันเป็นอย่างมากซึ่งยังไงซะก็อย่าให้ท่าทีของมันหลอกเอาได้เพราะข้างในเนื้อแท้ของมันแล้วคือพี่โตเอ้ยไม่ใช่คืออสูรกายถ้านายเผลอมันอาจจะขย่ำคอนายได้เลยพอเขาพูดจบก็มานั่งนับลูกกระสุนปืนไรเฟิลต่อเมื่อถึงช่วงบ่ายเฟนก็ได้ถามกูเนอร์ว่าคุณไม่อยากออกไปจากที่นี่หรือยังไงเขาก็บอกว่าเขาเบื่อโลกอารยธรรมภายนอกแล้วอยู่ที่นี่เนี่ยมันสงบดี สงบมากเลยจะโดนกัดคอวันไหนก็ไม่รู้ซึ่งคำพูดนี้ก็พิสูจน์ได้ทันทีพอเมื่อกลางดึกมาถึงเหล่าบรรดาฝูงประจวดก็ได้ยกกองทัพกันมาเหมือนกับว่ากำลังออกรบเพื่อล้มกรุงโรมพระเอกของเราเนี่ยถึงกับตัวแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัวมีเพียงที่กูเนอร์เท่านั้นที่ใช้ปืนไล่ยิงพวกมันพอรุ่งเช้าวันใหม่มาถึงกูเนอร์ก็โมโหอย่างมากที่เฟนเนี่ยทำตัวไร้ประโยชน์เขาก็เลยไล่ให้ไอ้เฟนไปตักน้ำมาไว้ใช้แต่เมื่อกลับมาถึงเขาก็ได้ยินเสียงร้องของไอ้เจ้าประจวดที่ดังเอื้อเอื้ออยู่ด้านบนเฟนจึงตัดสินใจขึ้นไปแอบดูเลยพบกับฉากสุดช็อกที่เจ้ากูเนอร์กำลังกินตับเจ้าประจวดอย่างเมามันเฮ้ยกูไม่อยากเชื่อเลยว่าอควาแมนมันเกิดมาอย่างนี้นี่เองซึ่งไอเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเบิดคำสิพูด <laughs> เพียงกูก็พูดไม่ออกเหมือนกันกูเนอร์ก็เลยเริ่มก่อนว่าคืนนี้อย่าทำให้ฉันผิดหวังและเมื่อค่ำคืนมาถึงทั้งสองคนก็ได้เตรียมรับมือกับการบุกของพวกมนุษย์ประจวดในคราวนี้กูเนอร์ได้สั่งสอนเฟน ด้วยการขังเขาไว้ด้านนอกโดยคิดว่าหากมันรอดก็ดีหากมันตายก็ดีเหมือนกันแต่พอรุ่งเช้ามาถึงก็ปรากฏว่าเจ้าเฟนของเรากำลังนั่งหน้าบูดจ้องเขม็งเพราะอารมณ์โกรธแบบสุดขีดท่ามกลางเลือดที่ปกคลุมตัวของเขามันก็ทำให้กูเนอร์รู้สึกว่าไอ้หมอนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่าจนหลายเดือนผ่านไปพวกเขาก็ยังคงทำหน้าที่ในการป้องกันตัวเองจากพวกฝูงประจวดจนวันหนึ่งเฟนก็รู้สึกผูกพันกับเจ้าประจวดที่กูเนอร์ได้เลี้ยงไว้จึงตั้งชื่อให้กับมันว่าอนาลิสแต่แล้วในคืนนี้เองพวกเขาทั้งสองคนต้องพบกับการบุกจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวจนทำให้การรับมือแบบปกตินั้นไม่สามารถใช้ได้พวกเขาจึงรีบหนีขึ้นไปที่ชั้นบนสุดในขณะที่กูเนอร์ก็ได้รับบาดเจ็บที่ต้นขาพวกเขาแอบอยู่อย่างนั้นจนถึงเช้าและพวกมนุษย์ประจวดก็จากไปเฟนเห็นว่าถ้าเป็นอย่างนี้พวกเราคงจัดการพวกมันไม่ได้คงพากันตายห่ากันก่อนเพราะเราไม่มีกระสุนในเช้าวันเดียวกันนี่เองในขณะที่เฟนออกไปตักน้ำเขาสังเกตเห็นเรือที่อยู่ไกลออกไปจึงพยายามที่จะใช้พลุไฟยิงระบุตำแหน่งทว่ากูเนอร์ก็ได้พุ่งเข้ามาขัดขวางและยึดปืนพลุไปด้วยเจ้าอนาลิสเห็นอย่างนั้นก็เข้ามาปกป้องเฟนพระเอกของเราก็บอกว่าพวกเราสู้กับพวกมันลำพังไม่ได้หรอกนะเราต้องขอความช่วยเหลือเมื่อกูเนอร์จากไปเฟนก็นำกระดูกปลาวาฬที่เขามาแกะสลักเป็นรูปเรือให้กับอนาลิสได้ดูมันก็เลยพาเขาไปที่ซากเรือลำหนึ่งที่น่าจะพอใช้งานได้เฟนก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกกับกูเนอร์ซึ่งเขาก็บอกว่าเรืออันนั้นมันคือเรืออับปางของพวกโปรตุเกสที่ถูกพวกฝูงประจวดนี่แหละจู่โจมเข้าและข้างล่างนั่นก็น่าจะมีของที่พอจะใช้งานได้ซึ่งเฟนอยากจะไปตรวจสอบดูโดยการสวมชุดดำน้ำแบบปูโรทังในทีแรกกูเนอร์ก็ไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้เพราะมันไม่ต่างจากการฆ่าตัวตายทว่าความสัมพันธ์ที่แนบชิดของอนาลิสกับเฟนมันก็ทำให้กูเนอร์เนี่ยรู้สึกหึงหวงจึงคิดในใจว่าถ้ามันลงไปแล้วเกิดตายข้างล่างนั่นก็ช่างหัวมันและเมื่อวันดำน้ำมาถึงเฟนก็สวมชุดประดาน้ำที่มีท่ออากาศต่อขึ้นไปด้านบนด้านล่างนี้เขาเจอกับลังไดนาไมต์และพวกฝูงประจวดที่ดำน้ำอยู่รอบๆโชคดีที่เขาไม่เป็นอะไรมากก็เลยกลับขึ้นมาด้านบนอย่างปลอดภัยและหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ช่วยกันไปฝังระเบิดเอาไว้รอบๆภัตตาคารก่อนที่จะวางแผนล่อไอ้พวกมนุษย์ประจวดให้ขึ้นมากระหน่ำพวกเขาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะได้กำจัดมันไปในทีเดียวแต่ทว่าเมื่อผ่านไปหลายวันทุกอย่างกลับอยู่ในความเงียบจนเสบียงของพวกเขาเริ่มล่อยหลออานาลิสที่ออกไปหาปลาก็ได้จับปลาดาวมาให้กรูเนอร์ที่เห็นอย่างนั้นก็อารมณ์เสียเข้าไประบายอารมณ์กับมันพร้อมกับกล่าวโทษว่าอาจจะเป็นฝีมือของมันนี่แหละที่ไปเตือนพวกพ้องในคืนนี้พวกเราจะเปิดประตูภัตตาคารเชิญแม่งให้เข้ามาเลยจนเมื่อตกดึกพวกเขาก็ทำตามแผนและมันก็ได้ผลเมื่อฝูงมนุษย์ประจวดพากันกูเข้ามากรูเนอร์ที่อยู่ด้านบนก็ได้จุดไดนาไมต์ตะบึ้ม ตะบุมทว่าพี่แกกับมันมือไปหน่อยก็เลยเผลอจุดระเบิดโดนลูกหลงไปด้วยพอรุ่งเช้ามาพวกเขาก็พบสภาพศพของพวกมนุษย์ประจวดนอนเรียงรายกันเพียบเจ้ากูเนอร์ที่สะใจก็เดินหาตัวที่ยังไม่ตายและเสียบมันด้วยหอกแหลมในขณะที่ทางเฟรนก็รู้สึกสลดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะนี่มันไม่ต่างอะไรจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งกูเนอร์ก็ไม่สนใจข้อนี้และเขายืนยันว่าพวกมันทั้งหมดจะต้องตายและในขณะที่กูเนอร์กำลังนอนหลับอยู่บนเตียงเฟรนก็ได้ทำความสะอาดข้าวของและไปเจอเข้ากับรูปถ่ายเก่าๆซึ่งทำให้เขารู้ว่าแท้จริงแล้วกูเนอร์เคยอยู่กับภรรยาและเขามีอาชีพเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศบางสิ่งบางอย่างได้บอกเฟรนว่าเรื่องราวการฆ่ากันทั้งหมดนี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับการล้างแค้นและเมื่อเขาออกไปข้างนอกภัตตาคารเฟรนก็ได้พบกับมนุษย์ประจวดจิ๋วที่โผล่ขึ้นมาพร้อมกับอนาลิสเขาพยายามทักทายมันก่อนจะพบว่าจริงๆแล้วพวกฝูงมนุษย์ประจวดต้องการจะขึ้นมาขอสงบศึกทว่ากูเนอร์ที่ตามมาถึงก็ไม่ยอมเขาจะฆ่าพวกมันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนจะใช้ปืนพลุไฟยิงไปที่มนุษย์ประจวดจิ๋วสร้างความโกรธแค้นให้กับฝูงของพวกมันเป็นอย่างมากทางด้านเฟรนเองก็ไม่ต่างกันเขาเข้าไปมีเรื่องกับกูเนอร์เพื่อบอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันโคตรจะไร้สาระฆ่ากันไปแล้วจะได้อะไรซึ่งกูเนอร์นะครับก็เกือบจะสังหารเฟรนถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาได้สติขึ้นมาก่อนพร้อมกับพูดคำสั้นๆออกมาว่าทั้งหมดนี้ก็เพื่อความรักของเขาหลังจากนั้นกูเนอร์ก็ได้เดินออกไปข้างนอกภัตตาคารเพื่อจบเรื่องนี้ทั้งหมดโดยการให้ฝูงมนุษย์ประจวดลุมถึงไม่กี่เดือนต่อมากัปตันเอ็กเซลก็ได้พานักอุตุวิทยาคนใหม่มาเปลี่ยนกะกับเฟนในทีแรกก็นึกว่าทักไอ้เจ้ากูเนอร์แต่ไงกลับกลายเป็นไอ้เจ้าเฟนได้ซึ่งเขาก็ไม่พูดอะไรนอกจากใช้สายตาจ้องมองออกไปไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ณที่โขดหินห่างไกลนั้นอานาลิสได้รับอิสระจากเจ้านายของมันเป็นครั้งแรกก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะจบลงไว้เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ฟังแล้วเนี่ยชอบไม่ชอบกันเอ่ยดูมันมีจุดแปลกๆอยู่เยอะเหมือนกันนะโดยเฉพาะการต่อสู้อันยาวนานที่ผ่านมารวมๆแล้วเนี่ยน่าจะหลายปีด้วยยังไงดีกูเนอร์ที่เก่งมากเลยและเหตุผลการล้างแค้นของเขาเนี่ยก็พอจะเข้าใจได้แต่สิ่งที่มันขาดมิติไปเลยก็คือไอ้พวกมนุษย์ประจวดนี่แหละครับซึ่งมันแสดงความฉลาดออกมาไม่ค่อยมากเท่าไหร่เรียกได้ว่ารูปร่างเหมือนมนุษย์แต่ก็ยังคงเป็นพวกสัตว์ซะมากกว่าก็เหมือนกูเนอร์มันบอกกันแหละพี่แกที่สู้กับมันจนรู้นิสัยมันจนหมดแล้วนะ <laughs> ถึงขนาดไปดึบๆกันมันได้นี่ก็แบบไม่ธรรมดาแล้วแหละเอาล่ะครับสำหรับเรื่องนี้ผมก็ให้อยู่ในเกณฑ์กลางๆแล้วกันดูแบบเพลินๆเพราะอย่างน้อยฉากแอคชั่นเนี่ยก็มาเยอะเหมือนกันดูเอามันก็ได้ดูแบบอีหยังวะก็ดีแล้วทุกท่านคิดเห็นกันยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ